วัดโมลีนะคะ
ก็ทำแผ่นเล็กๆนะ
แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอะไรนะแล้วก็มี อ๋อนี่
ปีราศีปี
แล้วเขาก็วงปีเกิดไว้เนี่ยเขามีทุกราศีอยู่ในนี้แล้วก็เขียนชื่อ แล้วก็อันนี้
เหมือนแก้ปีชงเนี่ยเหรอ คล้ายๆแก้ปีชงเหรอ
ไม่แกทำบุญเสริม
ทำบุญราศี
อ๋อทำบุญเสริมอ๋อ
ดวงเสริมบารมี
ไปดินะ
นี่คือเป็น เจดีย์นะคะ ด้านหลังเป็นเจดีย์ เป็นยังไงนะ
เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ปีเกิด ปีไอราศีอะตามปีเกิดอะว่าปีไหนกุลจออะไรเงี้ยนี่เขาก็แล้วเขาก็วงตามปีเกิด
อ๋อ อ๋อ
59 บาท
อ้าวทำไมมันแล้วทำไมบางอันเป็นสีแดงสีม่วงต่างกันตรงไหน
ไม่วันนี้มีสองสี ใช่ไหมคะวันนี้มีสองสี
อ๋อมีสีม่วง
สีไหนก็ได้แต่เราต้องเขียนนะ
อุ้ย
มันมีนักษัตรทั้ง12นักษัตรเจ้า
อ๋ออยู่ในนั้นหมดแล้ว
อืม
เจ้าสาธุเจ้า
อืม
เอาสีหยังเจ้า
ค่ะ
สาธุเจ้า
สีม่วง
สีหยังดีเจ้า
มี 12ราศีนะคะ
เอาสีเหลืองค่ะ
นะคะมี12ราศีสองด้าน
อ่ะไหนเอายัง
นี่เอาละ
โอนแล้วค่ะ
จ้าไปเลย
โอเคสาธุ บุญทำบุญ
เขียนชื่อ
สีหยังเจ้า
มาเดี๋ยวมางี้เจน
สาธุเจ้าไปนั่งเขียนนั่นเลยลูก
ไป มันก็เหมือนตักไข่เลยเนาะมีไม้นี้ซอยเหมือนตักไข่ เชิญค่ะ
เขียนเสร็จก็จะได้ฝั่ง
เขียนเสร็จแล้วก็มาเอากระเป๋านะคะ
นี้ไง
ขอแล้วก็เอาไม้เจ้าไปแขวนเจ้า
อ๋อเขียนชื่อเขียนตรงนี้เลยเนี่ยเขียนอย่างนี้เลยเขาเขียนอะ
นี่ไงแล้วก็นี่เขาก็จะมีแล้วก็วงอันนี้ไว้เหมือน
เขียนฝั่งเราที่มีชื่ออะ
เนี่ยเหมือนทางเนี้ย อายุปัจจุบัน
นี่ไงเขาเขียนเขามีบอกอยู่มีคนเขียนไว้
ลายมือ
อันนี้ฉลูใช่ไหม
ใช่ นั่งก่อนนั่งก่อน
ใช่อ่ะ นักศิลปะเข้าวงก่อนเห็นไหม นักศิลปะเข้าวงก่อน
เอาเลยรีบเขียนพ่อจะลอก
อื
ลอกกันบ้าน
วงด้วยนะแม่วงด้วยนะ วงตัวเจ้าของที่เกิดอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
ศิลปะมาดูการวงแบบใดวงแบบกรอบ เอาแล้วมันอันนั้นมันวัวหรือว่ามันแพะ
เอาล่ะ
เอาแล้ว
วงไปแล้วด้วย
<laughs> ใช่ใช่ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วตัวเอง เขียนก่อนเขียนก่อน เขียนตัวใหญ่ๆแน่ ตั้งใจขมักเขม้นเลยนะคะเขียนนะคะ ถ้าใครที่ ห้ามลอกกันนะคะเพราะว่าชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่เกิดปีเดียวกับคนอื่นไม่ได้นะคะ
ใส่ชื่อเล่นได้ปะ
ไม่ต้องเขาไม่ถามชื่อเล่นเรา
อายุ21 ปี
มั่ว
อะไรนะ
21
โกหกบาปนะ
เขียนดิปี เกิดวันที่เท่าไหร่ นี่เหรอคะ พี่แบทแกก้มหลับเหรอ เอากระเป๋าดีเจน
ใช่ใช่ไม่ได้
อ๋อ นึกว่าก้มหลับไปแล้ว
ไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้เวลาเขียนหนังสือชอบเป็นอย่างนี้เออจริงๆ
บอก
จะจูบกระดาษอยู่แล้ว
เมื่อก่อนยิ่งนั่งกับเพื่อนยิ่งอย่างนี้เลยนะนี่ ขวางอย่างนี้เลยนะทุกวันนี้เริ่มเอา
เอาเขาวาดกันอย่างนั้นเลยเหรอ
เอา
ประกอบเลยเหรอ
เขาเป็นนักศิลปะ
เอาเหรอ
เอาละค่ะทุกคนกำลังเขียนชื่อนะคะทางนี้เริ่มคิดคำนวณตัวเลขนะคะ
อะไร
อายุเท่าไหร่
ใครเองเขียนชื่อของเอง
มีแต่เรื่องตลกอ่ะ เดี๋ยว
ชื่อสาวรักษ์นะคะอย่าเขียนสิริกรเนาะ
แม้แต่ชื่อก็ลอกกันเหรอ
อืมนั่นน่ะดิ
เวลาส่งการบ้านไปครูถามใครลอกใครคะ
<laughs>
เออแต่วันนี้เหลือแค่สอง
เขาอายุเท่าไหร่วะเนี่ย27 ปี
เอาละอันเนี้ยคนหนึ่งจำวันเกิดไม่ได้คนหนึ่ง
อุ้ยทำไมเจนเขียนเล็กคนเขียนใหญ่จัง
ลายมือสวย
ไอปอนจำวันเกิดตัวเองไม่ได้
สวยอะ สีม่วงเขาอยู่ด้อมม่วงไง
อ่ะ
ไป ใส่ข้างบนนี้แม่ตรงเนี้ย อุ้ยใส่ให้กันด้วย จ้ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเอ็งใส่มือเขา
ใช่ปะ
<laughs> ใส่ให้กันด้วย
นี่เอาไม้ก็เอาไม้ไปช่วยถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายรูปก่อน
ได้ถ่ายได้เสมอแหละ
อ๋อเนี่ย
เป็นไรอยู่ด้วยกันดิ
อาชีพเก่า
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 เดี๋ยวนี้มา
ถ่ายรูป
ใครถ่ายรูปเอ้าต้องเป็น
ไปหน้า
แขวนตรงไหนก็ได้
อยู่หน้าพระไหม
เราไปหน้า เราเป็นผู้นำ
เส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้
ไหน
ผู้นำแต่ว่า แม่สั่งทุกอย่างเลย
ผู้นำชุมชน
อ้าวเสร็จแล้ว อาชีพเก่าพี่แบทบอก
ขายเสื้อผ้า
สอยดาว
สอยดาวอ๋อที่งานวัดเหรอ
นี่นะคะเป็น องค์พระเจดีย์ นะคะพระเจดีย์โลกโมฬีนะคะ สูงมาก เอาผิดชื่อ <laughs> ผิดกรอบผิดกรอบ ผิดกรอบผิดกรอบ
หมึกแห้งหมึกแห้ง
เอานี่ก็เขียนแล้วนะพี่แบท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่พี่แบทเขียนแล้ว
ไปเขียนที่กันเหรอ
ก็ได้
อันเดียวกันอ๋อโอเค
ได้แค่โมมา
โอเคโอเคไม่เป็นไร
มาเขียนทางนี้ก็ได้หมึกมันอันนู้นหมึกมันหงาย นี่หมึกมันลง
เขียนแล้ว
นะคะวิธีส่งน้ำพระเจดีย์ไม่ต้องใส่เยอะเขามีรูให้ใส่แค่อันนี้ใส่แค่สองขันก็พอ ใส่แค่สองขันก็พอ นั่นแหละ นี่ดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ ตรงนี้ เออดึงเลย
ระวังเปื้อน
นั่นแหละดึงเลย ไปแล้ว หงกำลังส่งน้ำอ้อย
เย็น
น้ำมะขามเขาใส่มะขาม
สาธุ หงไปแล้ว นั่นนะคะคือหงนะคะ หงทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่แค่นั้นไม่ได้ถึงองค์พระนะถึงแค่นี้
หงกำลังบินขึ้นไปแล้ว
ทรงพระธาตุทรงพระธาตุ
น้ำพระธาตุ
ถ่ายรูปสวยนะมุมเนี่ยมันเห็นเนี่ย
ไปแล้ว ส่งน้ำ พระธาตุนะคะ อยู่ตรงข้างๆ ตืด สาธุ สาธุ สาธุ
เอาด้วย เอามาส่งด้วยกันดิ
เอาเลยไปเลยมาเลย ส่งเรียบร้อย
โอ้
เบาๆเบาๆเจนเบา
ร้อยเลยเหรอ จริงว่ะ4 คูณ 100เลยระวังเพื่อนกระโปรง ไอ้เชือกอะ
ไม่ทันแล้ว
กูของโบบา
ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
บอกว่าอย่าชอบใช้ชุดสีขาวน่ะ
หงมาแล้วหอยถอยหลัง หงถอยหลัง เหยียบเกียร์อากระเป๋ากระเป๋า เว้ยเนาะ ลุงลังมากพอไหมพอทำไหม
ไม่เอา เอาเลย
ไป
ให้แม่มาส่ง
สาธุ
เอาไว้เอาไว้ ขอโทษนะเรา
โอ้ยระฆังใหญ่ เขาติดป้ายอะไรไว้อะ
ตีเบาๆ หนักมาก หนักมาก
สวยมากเลย นี่เป็น โอ้สวยจริงๆเนาะ สวยเนาะ สวยมากเลยอะ โบสถสวยมาก นี่นะคะเป็นอุโบสถสวยมาก สวยลำแพน เสือลำแพน